กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเทืองเองก็จะเดินทางไปที่ศาลปู่เจกครับ ไปศาลปู่เจกเพื่อว่าจะไปติดตามความฝันของลุงต้อมเนาะ ก็พอดีผ่านมาทางบ้านของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ พ่อเทืองก็เลยต้องแวะหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์ก่อนเพราะว่าได้ยินข่าวว่า คุณยายเพิ่นฝันดีละครับ เพราะว่าป้าน้อยเองมันโทรไปหาพ่อเทืองว่าคุณยายเพิ่นฝันดีตัว ฉะนั้นแล้วพ่อเทืองก็ล่องจากเขาไปหาคุณยายอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะไปสอบถามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องว่า คุณยายฝันใดเลขเด็ดๆหรือว่าเป็นแนวใดครับผมฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปถามฟังนำกันครับฟังจากปากคุณยายเลยว่าคุณยายจะบอกเป็นตัวใดหรือว่าจังใดกันแน่ครับผม
เออ
เอ่อสตาร์ดาเพิ่นเว้ากับยายอยู่
เออ
เออ
อืม
นะครับ เพิ่นก็ว่าขายใจกันบ่มีเงินซื้อบ่
กินข้าวยัง
อืม
กินข้าวยัง
นะครับ
ขายก็ขายได้หมด
เออ
เอาบ่เบิดบัดนี้
อ่ามื้อนี้นะครับสีมานะครับตามนะครับเลขของอ่าคุณยายอีกว่าเพิ่น
แล้วพ่อมาหาเราว่าไข่ป่วย ค่ะพ่อเรามาหาเราสิไข่ป่วยลูก
อาสิได้ตัวใดในงวดวันที่สิบหกนะครับพฤษภาเนาะ
ทำไมคุณไม่ใส่รองเท้าล่ะคะคุณลุง
หกสี่นี่นะครับอ่าสวัสดีนะครับ คุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับ เป็นจังไดเนาะงวดวันที่สิบหกนี่
อ่า นั่นแหละเพิ่นก็มาบอกกันติล่ะ
อย่าไปใกล้ทวดนะ
มาบอกแล้ว
บอกแล้ว
อย่าไปใกล้ทวด
อ๋อ บอก บอกว่าจังไหนเพิ่นว่าจังไหนแน่นอ
เพิ่นว่า สี่ห้าสองนั่นแหละ
สี่หาสอง
จ้า
โอ้
เว้าไทยน้ำหลานหลายได้เป็นไทยไปเบิด
โอ้บอกเป็นไทยเหรอซุมื้อสี่หา
อืม
เว้าลาวเอาไว้
สอง
สี่ห้าสอง
อื ม
อันอันหน่อยอันหน่อย
เพิ่นเพิ่นมาเข้าฝันบ่หรือว่าจังไหน
มาเข้าฝัน
เขาว่าให้เมียนห้องแน่มันสิมานอนอาทิตย์หนึ่งมันว่า
มามาหามาเข้าฝันนี่ล่ะ
อ่า
ใคร
เพิ่นเพิ่นมาว่าจังไหนแน่ครับ
ยายเติ้น
เพิ่นมาว่างวดนี้มันจะออกมันก็ออกอัน
คอยขึ้นห้องบ่ได้ร้อน เจ้าก็เปิดแอร์เฮ็ดความสะอาดก่อน
สี่ห้าสอง
งวดนี้มันสิออกสี่หาสอง
ค่ะ
อืมเพิ่นมั่นใจขนาดใดครับ
แล้วเขาว่าให้
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจอยู่ซั้นแหล้ว
อิหยังงัดออกเบิดฝุ่นมันหลายย้านลูก
อืม
ถ้าเป่านั่นก็คือสองห้าห้า
มันแพ้
บ่
โทรมาว่าหั่น
ค่ะ ถ้าเป่านะ
บ่
อืม
มามือ
อืม
อืมเพิ่นมาว่าจังไหนแน่ล่ะครับ
นั่นแหละ
เพิ่นมาบอกแต่เลข
ว่าให้
บอก
ซื่อๆนี่บ่
ข้อยไปหาสร้างมาล้าง
แต่เลข
บอกแต่เลข
บาดนี้คืนที่สองนั่นฝันว่าพ่อมา
บ่แล้วมาแต่ยายกับยายเติ้น
พ่อมา ลูกเอ้ย อัน
โอ้คอยนึกว่าแม่
เลขยายมันถูกเด้อ เพิ่นว่า
คอยว่าแม่พอกับแม่
อืม
พ่อนี่คือผู้ใด
บ่มันบ่ได้มาดอกมันยาก
พ่อฉัน
อ๋อพ่อของคุณยาย
นำบ้าน
ค่ะ
เอ่อมามาย้ำอีก
ย้านมันย้านลูกมัน
มาย้ำ
มาบอกคุณยายเนี่ยมามาเข้าฝัน
ป่วย
มาเข้าฝัน
บอกว่าเลขตัวนี้มัน
บอกว่าสิไปตาม
คันละว่ามันถูกได้
สร้างแอร์ได้
บ่ถ้าเรา
ค่ะ
บ่ดี
มาอ่าเคยเคยฝันเห็นเราดูอยู่
เคยเคยเคย
มันล้างแพงโพด
อ๋อ
คันเห็นพ่อนั่นถูกเลข
เห็นบ่เอาอยู่มันเป็นพัน
ถ้าฝันเห็นพ่อนี่ถือ
ถูกทั้งสามตัว
ห้าร้อย
ถือทั้งสามตัว
อืม นั่นแหละ
ห่วยมันสิคือเหรอตัวนี้
มันคือตัว
คือ
อืม
เออเพราะว่าแกโตงวดที่ผ่านมาเนาะ
พอแล้วว่ามัน
นั่นแหละ
แต่พอแล้วมาแล้ว
อืม ก็ให้มาถึงตลอดเลยเนาะ
พ่อใหญ่ว่า
ถูกตลอด
แต่ว่าเฮาก็ผู้เอานี่เอาบ่เป็น
เอาบ่เป็น
แต่ว่าเราป่วย
อสิดาผู้ใด
นี่ก็เบิ่งติล่ะ นี่เพิ่นเอาทองมาให้
เออ
สองเส้น
อืม
อืม
ว่าคิดว่า
เส้น หนักเส้นละห้าบาท
นักเส้นละห้าบาท
นั่นล่ะ
โอ้ยเมื่อยคือกัน
อื
อย่าไปใกล้ทวดนะคะ
ม
เพิ่นก็ว่ายายแปลถูก
ข้างล่าง
ยายไปเอ้ย
โอ๊ย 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 แน่หัวขวัญตาแล้ว
หัวขวนเราอีกเนาะ
อืม
บ่แม่นเห็นหน้าเราหรอบ่เราหั้งแต่บ่ให้เห็นหน้าเด้
อืม
ครับผมหลานของคุณยายเหลนของคุณยาย
อืม นะครับก็เป็น
เหลนคุณยายสองเจ็ดศูนย์
เอ่อถ้าฝัน เดี๋ยว ตัดตัวนี้ทิ้งก่อนมัน
ก็คล้ายๆว่าที่ว่าช่วงงวดมันออกสองเจ็ดศูนย์มันบอกคุณยายที่พ่อคุณยายมาหาจากครั้งนั้นเนาะ
นั่นแหละ
แม่นแม่นจำได้บ่
นั่นแหละ
พอพอเที่ยงจำได้ที่เพิ่นมาบอกคุณยายว่าจังไดก่อนงวดนั้นเหรอ เพิ่นว่าคุณยาย มาบอกคุณยายว่าไฟไหม้บ้านเพิ่นบอก
เออเออแม่นแม่น
อืมไฟไหม้บ้าน
แต่ว่าคุณยายตีให้เพิ่นเป็น
ออกไปศูนย์หาล่างบ่
ศูนย์ห้าเนาะ
ศูนย์ห้าหลัง
แต่ว่าคุณยายบ่ได้บอกให้ป้าน้อยบอกอยู่ดอกแต่ป้าน้อยบ่ได้โทรไปบอกพอเที่ยง
อืม บ่ได้โทร
งวดสองเจ็ดศูนย์นั่น
อืม
ครับงวดนี้ก็คิดว่า คุณตามาอาจจะเพิ่นบอกว่า ถูกแล้วแม่นบ่ครับ
อืม
ถูกแล้วแม่นบ่เลขที่ว่าคุณยายพระภูมิเจ้าที่มาให้เพิ่นว่าจังซี่
ถูก พ่อว่าถูก
อืม แต่ว่า
มันถูก มันถูกของยายเด้อลูก เลาว่า
ครับ
พ่อใหญ่ว่า คุณตานั่นว่า
ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขเพิ่นเพียงแต่ว่าบอกว่าถูกของคุณยายพระภูมิเจ้าที่
นั่นล่ะ
อืม
มันก็เตรียมเอาเงินเลยเพิ่นว่า เพิ่นบอกยังว่า
เจ้าค่ะ
เตรียมเอาเงินเลย
ว่านี่เป็นหยัง
เลาว่า
ว่าไปตามมีแห้งเนาะเตรียมมาเงินเลยว่าซั่น
อืม
เลาว่าจั่งซั้นตั่ว
ตะกี้โดนจังว่าจะได้
ทุ่มหมดมีเลยบ่
อืม บ่ เลาว่าคัน คันเพิ่นมาถ่ายทำนั่น เขาสิซื้อนำ เขาสิ มันสิได้เงินเลาว่า เลาบอก พ่อ ลูกบ่มีเงินสิเห็นมีเงินเลยลูก เลาว่า
อืม บอกว่าออกดังๆไงเด้อเพราะว่า
<coughs> เฮ้ย จะเว้า อยากให้เว้าดังอีกอะ
มันได้ มันมันได้เปรียบแต่สตาร์ดเขามีไม้นะไอ้สองช่องนี่บ่มีไม้
เออ เอ้ย
ก็หอดพอที่อยู่ว่าไปใส่น้อวะ
โอ้ แต่ว่าไอ้ งวดนี้นี่ มันน่าสิเข้าอีหลีแหละผมว่า
อืม มันน่าสิเข้า
ว่าเบิ่งไอ้คนบอกเลขนี่ก็น่ายิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
แก้มแดงอ่องตอง
ขนาด ขนาดอันปวดอยู่เดะนี่
เยี่ยมเลยขนาด
โอ้มื้อนี้มาปวดแขวพร้อม
นี่เบิ่งพู้น
ว่านี่มันซื้อได้
โอ้ยอยากให้เห็นให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเราเด้เนาะโอ้ยคน
มันซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะเขามาขาย
ไออายุจักปีแล้วกันนี่
เจ็ดสิบสาม
ขายแล้วแล้วว่าหมอยหมอย
เจ็ดสิบสาม
จ้า
ลง
ห่วยเอาแล้วเด้อ
คนเอาไป
อืม
เขาจะเอาไปเสื่องมา
สิได้อีกตัวหนึ่งแล้วสิล่ะ
เจ็ดสิบสาม
เอาไปเสื่องแล้ววิ่งหมอยหมอยลงหนวดกันว่าสั่น
นะครับ เออบ่บ่บ่คือคนเจ็ดสิบสามแม่เนาะ
เอ้ย
คือคนจั่งใดซั้นน่ะ
มันคือจะหนุ่มกว่านั้นอยู่หน้าตาแก้มยังแดงอ่องตองอยู่แหม
เออเฮ้ย
โอ้เว้าแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเพิ่น ได้เห็นหน้านำนะครับแต่ว่าเพิ่นก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
อ่าจริงๆนี่โอ้
มันก็จะบ่ได้ใส่
อืม
ท่านแฟนคลับสิหลายเด้นี่
เงิน
อืม
ถ้าเห็นหน้าเห็นหยังนำนี่โอ้หน้าตาเพิ่นผุดพองนะครับ
พี่นาง
อืมนะครับนี่ก็เป็นเป็นเลข
มันเฮ็ดหมูใหญ่ๆขาดมันไว้หยาน
อ่าย้ำอีกเทื่อนึงตัวใดก็
เอาเหรอ หมูตัวใดดู
สี่ห้าสอง
โอ้ยมันไปทำตรง
สี่ห้าสอง
อืม
ไหนนี่
คัน คัน
โอ้ฝุ่นมันขาดสายมัน
คันเป่าก็สองห้าห้า
อ๋อสองห้าห้า
คันเป่าน่ะ
อ๋อ
เป่าสองห้าห้า
นะครับท่านผู้ชมจำได้เนาะนะครับ
เอ้ยอยู่หม่องใดนอกบ้าน
จากไหนเดี๋ยวแอดสิขึ้นตัวหนังสือนะครับให้เนาะ
นั่นล่ะ ค่ะ
เพราะว่าลางคนก็ฟังซื่อๆอาจสิจำบ่ได้
ตรงไหน
นะครับ
แม่นอยู่
อืม
เขียนไว้จั่งค่อยจำได้
แม่น
อืม
ถ้า จำซื่อๆนี่
อืมยะมันจะหลง
หันหลังให้ก็เอ่อหันหลังให้ก็ลืมแล้ว
อ่า
อืม
คุณได้ยินข่าวว่าคุณยายจัดลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วแม่นบ่ครับ
จ้าจ้า
ขอเบิ่งแหน่คุณยายขอเบิ่งแหน่
ฮะขอเบิ่งอ่ะบ่
เอาจากเบิ่งแล้วเนาะ
เอาว่าคือเบิ่งแน่
แน่ว่าเพิ่งเบิ่ง
เอาเอาเอาเป็นหลักฐานแน่
เป็นหลักฐานนั่นตัวว่าเออคุณยายว่าแต่ว่าถือถือ
เออ ซื้อแล้วเราว่าวิ่งบักไงยังวะ
โอ
เออ้
<laughs> เดี๋ยว
บ่ได้คิดได้ว่าสิซื้อลอตเตอรี่หลายปานนั้นเอ้า
บ่
คือคือเจ็ดใบหั่นวะ
ถือไปถือว่าแล้วมานับเบิ่งห่วย
ว้าย
ครับท่านผู้ชม
คือหลายแท้วะ
ต้องเอามาเป็นหลักฐานครับท่านผู้ชมว่าคุณยายที่บอกสี่ห้าสองหรือว่าสองห้าห้านี่คุณยายได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่เนาะบ่แม่นบอกแต่คนอื่นแล้วเวลาซื้อซื้อตัวใหม่มันบ่ได้ได้แนวนี้ <laughs> เอามาผิดดิล่ะจังสั่นแล้วพอเที่ยงก็เลยต้องเอาให้คุณยายเอามายืนยันว่าแม่นตัวนี้แท้บ่
บาท บาทตัวสิเอา ตัวสิเอานั่นอันสี่ห้าสองบ่ได้เด้อบาทนี่
ฮะ
บ่ได้
ได้ตัวใดฮะเนี่ย
เขาเอาไปเบิดเขาว่า
บ่
คุณยายได้ตัวใดก็ครับ
มาสองเจ้าสามเจ้านี่
คุณยาย
นี่
ตัวที่ต้องการ
ใส่เบิ่งให้ผมเบิ่งแน่โอ้หลายใบคือละวายลีตัวนี้
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงพาไปเบิ่งไกลๆครับตัวว่าตอนนี้พอเที่ยงตั้งกล้องไกลครับ
เอาสองสองได้มาได้ใส่นี่เก่าสองสองนี่
เอ้าจักสิซื้อไปจังไหนกันยังวะ
นี่
อืมไอ้นี่สองสองห้าไอ้นี่
สองห้าสองบ่
เก้าสองสอง
มันได้สองห้าสองบ่
ไอ้นี่ไอ้นี่มันเก่าสองสองได้มาได้ใส่
อยากว่าแล้วบ่หูแล้วเนาะ
อ๋อ
แน่คุณยายซื้อมาแตะถีบตะแดนแล้วบัดนี้
ไอ้นี่สองหาสอง
อืม
ไอ้นี่หาสี่หา
อืม
อ่ะมันบ่แมนได้นี่ไอ้นี่แปดเก้าสี่อีก
น่ะ
จะเบิ้งวันที่เบิ้งพ่อใหญ่
อันหนึ่ง ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้านี่เอาน้ำพอ
อ่ะมันบ่มีได้เลขที่บอกเขาเลย
อย่า ย่านเป็นศูนย์ มันบ่ได้ยังวะ
มันบ่ได้
มาเข้าเอาไปเบิดมัน
อืม
ก็เลยบ่ได้นะค่ะ
คุณยายจะได้เป็นสองสองห้าครับท่านผู้ชม
อืมอืมอืม
สองห้าสอง
อืม
ห้าสี่ห้าโหก็จัดว่าหลายใบครับท่านผู้ชมหลายใบอยู่เนาะ
อืม
บ่มี
แต่คุณยายก็จะซื้อ
เลยซื้อไปนะ
ซื้อรัดหน้ารัดหลังนั่นแหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าตามจริงคุณยายก็อยากได้เป็นสี่ห้าสองแหละครับแต่
อืม
นั่นล่ะ
ว่ามัน
บ่มี
บ่มีครับผมบ่
บ่มี
หมด
มีเนาะ
มาสามเจ้าบ่บ่มีเขาเอาไปเบิดว่าซั่น
ฉะนั้นแล้วคุณยายก็เลยเอาจัดไปเป็นสองห้าสองจังซี่ครับ
เนาะได้สองสองหาสองได้อยู่
อืมสองห้าสอง
อืม แม่นบ่ป้าน้อย
เออมันสิได้บ่
เออห้าสี่ห้าคล้ายๆเป็นเลขห้าไปคือเก่าเนาะคุณยายงวดนี้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
แปดเก้าสี่ครับเนาะ
แปดเก้าสี่นั่นซื้อ
แปดเก้าสี่
ห้าห้าสี่
น้ำเลขอาจารย์ดอก
เมื่อกี้เราได้จากไหนแปดเก้า
แปดเก้าสี่
อาจารย์
สองสองห้า
อาจารย์ไหน
เก้าสองสองว่าบ่เบิ่งบัดสุดตัวดอกครับท่านผู้ชมมันหลายเนาะ
มันหลายตัว
ก็แล้วแต่ผู้ใดชื่นชอบเนาะครับท่านผู้ชม
อืม อืมเอาตัวเดียวเอาตัวเดียวนั่นละ
ตัวแปดเก้าสี่นี่ แปดเก้าสี่นี่จำไว้เด้อครับท่านผู้ชมตรงกับนาคน้อยเด้อที่เพิ่นให้มาพาไปเอานั่นครับ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมินจะให้ดูลอตเตอรี่ที่คุณยาย
เอาครับคุณยายอันย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ยินได้ฟังอีกแน่ว่าตัวที่คุณยายชื่นชอบงวดนี้ที่ว่าเป็นคุณยายศาลพระภูมิพระภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกแม่นตัวใดก็
สี่ห้าสองค่ะ
สี่ห้าสอง
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
สองห้าห้า
สองห้าห้าโดยที่คุณพ่อของคุณยายเองเพิ่นก็มายืนยันครับเพิ่นมาหาคุณยายเนาะ
มายืนยัน ค่ะ
ว่าออกแล้วละแม่นแท้ตัวนี้แม่นบ่ครับ
อืม ค่ะ
เออครับผมท่านผู้ชมครับจำเอาไว้เด้อครับท่านผู้ชมโอ้อย่าจำครับอย่าจำให้เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมมันจะลืมถ้าจำแล้วมันจะลืม
เขียนไว้ มันจะลืม
ก็คือสี่ห้าสองและสองห้าห้าโดยที่ ผู้ยืนยันกับแม่นพ่อของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับเพิ่นมา ก็ปรากฏว่ามายืนยันว่าออกแท้แม่นคักตัวนี้ละว่าสั่นเนาะครับผมอ้าวผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ข้อมูลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ส่วนตัวพระเทืองเองก็ขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรง
บัด บัดห้าเพิ่นเปลี่ยนก็พุ่นละวันที่สิบห้า
มันหมันกันสุขทุกคนไปละครับ ไปครับไปเดินทางต่อเฮ้านี่สิละครับ ไปเรื่อยๆ